สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำไยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่ที่ ร้านอาจารย์ สุรพลสานไม้สักนะครับ วันนี้เราจะมาส่องพระ หลวงปู่ทิมนะครับ เรียกว่าฝังตะกรุดทองคำนะครับ
เพราะมันนั่งนานไป
เรียกว่าเป็นพระพิมพ์ที่หายากมากนะครับ
เดินไม่เป็น
แต่อาจารย์ท่านมีหลายรุ่นแล้วก็มีหลายพิมพ์ นี่ครับท่านก็ท่านใดที่สนใจก็ไปดูใน เฟซบุ๊ก ของท่านอาจารย์นะครับ สุรพลสานไม้สักนะครับ นี่ครับเป็นพระพิมพ์หายากเป็นฝังตะกรุดทองคำนะครับ เป็นเรียกว่าพระพิมพ์คอนโด ก็มีนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแผ่นทองคำนะครับ นะครับจะมีรอยจานนะครับ จานมือของหลวงปู่นะครับ
นะครับ
ท่านจานไว้นะครับนี่ครับ
นะครับ การเสนอขายนี้ผมก็ต้องทำใจนะครับ การออกแบบบ้าน
ท่านลายลายเรียกว่าเห็นรอยจานอย่างชัดเจนที่หลวงปู่ท่านจานให้นะครับ เรียกว่ามีหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ
ได้นะครับ
ท่านใดสนใจก็
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาคุยกับอาจารย์สุรพลนะครับ
ติดตามได้ในเฟซบุ๊กของอาจารย์สุรพลนะครับ
ที่จะมาจัดจัดประกวดพระในวัน สวัสดีครับเฮียชอง
สวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงเฮียชองเนี่ย นักเลงพอพอตัว
นักเลงใหญ่เลยเทียวแหละเมื่อก่อนเนี้ย
เฮียชองเนี่ยนะ
ครับ
นักเลงใหญ่เลยเหรอ
ครับ
มามาวางมือตอนไหนอาจารย์ เฮียชองนะครับเป็นชื่อของอาจารย์สุรพลดั้งเดิมถ้าใครเรียกเฮียชองเนี่ย สมัยก่อนนี่เรารู้เลยว่า อย่างกับไอคนนั้นนะที่มาเรียกเฮียชองเนี่ยแสดงว่าต้องรู้จักอาจารย์สุพลมาห้าสิบกว่าปี
ไม่ใช่ห้าสิบกว่าปีอย่างน้อยก็หกสิบปี
ใครใครเรียกอาจารย์สุรพลว่าเฮียชองเนี่ยต้องรู้จักอาจารย์สุรพลมาอย่างน้อยหกสิบปีเพราะเพราะฉายานี้ชื่อนี้เลิกใช้มานานแล้ว
ขึ้น อย่างน้อยหกสิบปี อายุยี่สิบกว่าก็บูแหลกแล้ว
อ่า นี่นะครับเดี๋ยววันหลังเราจะคุยถอดเสื้อกับอาจารย์สุรพลอันนี้อันนี้ผงวัดไหน รอยรอยสักรูปผงวัดไหน
อาจารย์ฮะ
อาจารย์ฮะคารวาส
อะไรวะ
จอมขมังเวทแถว
อยู่วัดน้อยเนี่ย
วัดน้อย ต้องต้องสักว่าเต็มตัวไหมอาจารย์สักสักสักกี่ตัว
โรงเรียนใหม่ สักหง สักหนุมานสักปลาไหล
อ่า
หนุมานเป็นน้ำมันนะ
อ่าปลาไหลเป็นปลาไหลไหน
ปลาไหลเผือก
วัด
เป็นน้ำมัน
ปลาไหลเผือกเหมือนกัน
เอ่อ สักที่อาจารย์ขวัญวัดวิมุตติ
วัดอาจารย์ขวัญวัดวิมุตติ
อืม
เป็นตำนานสักยันต์ในอดีตนะครับ
จ้ะ
เสียดายนะครับไม่มีผู้สืบทอด อาจารย์ขวัญวัดวิมุตติเป็นพระใช่ไหม
เป็นพระ
ครับผม
สักข้างหลังเป็นหนุมานคืออาจารย์ขวัญ
อาจารย์ขวัญ อาจารย์ของเคยขึ้นไหม
แต่ คู่นี้เคยขึ้นนะ
อ่า
นอน
แล้วไง
ฝันเป็นใหญ่เลย
<laughs> ครับ
แปลกมาก
ครับ อาจารย์ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ตัวเล็กทำไมเป็นนักเลง หรือมันมันเจ็บ
เมื่อก่อนมันตัวใหญ่ตัวเล็กที่ไหน
เมื่อก่อนตัวใหญ่เหรอ
โอ
ไป้ไหนมาไหน
โอ้ยตัวใหญ่ คน
อ๋อต้องขับโตโยต้าคาว ตัวใหญ่ขนาดไหน
<laughs> ใหญ่
นะครับผม
ไม่ใช่ผอมอย่างนี้นะเมื่อก่อนโอ้โหตัวใหญ่
ครับ ครับ
เอารูปมาดู
ให้ให้เอาเอารูปมาดูหน่อย
เอารูปเอารูป
ความหล่อความหล่อของอาจารย์ขนาดไหน อาจารย์หน้าตาดีมากเลยแต่ก่อน
เมื่อก่อนนะ
นี่
ดาราดาราดาราดีๆนะครับ
นี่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  นี่นี่เดี๋ยวเราจะมาดูรูปดาราดีๆนี่เองนะครับ
ดารานี่แหละครับอ่าดาราแท้ๆเลย
ขอบคุณมากครับนี่นี่นี่
ตัวใหญ่ตัวไม่เล็กหรอก
อาจารย์รูปนี้ถ่ายตอนอายุเท่าไหร่
ตอนอายุยี่สิบแล้วมั้งแต่ตัวใหญ่นะ
ตัวยี่สิบ นี่นะครับคนสมัยโบราณยุคอาจารย์นะครับเขาจะต้องถ่ายรูปใส่สูท
ใช่ครับ
ปกติปกติคือทุกคนที่ไม่ถ่ายรูปยุคนั้นนะอ๋ออันนี้ถ่ายรูปใส่สูท
ใช่
ชุดธรรมดาถ่ายไม่ได้
ไม่ได้
อันนั้นตอนนี้
ใส่สุด
นุ่งกางเกงขากล้วยไปถ่ายใช่ไหม
เฮ้ยขายาว
<laughs> นี่นะครับอาจารย์ ไอ้พอถ่ายรูปเนี่ยมีทำให้ผมนึกถึงเลยนะครับว่าไอ้พวกไอ้มือบอลนะครับว่าทำไมไม่ถ่ายรูปตอนรับพระกับหลวงปู่ทิมมา โอ้เขาบอกว่ากล้องเกิดมาต้องนานแล้วมันไม่ใช่กล้องโทรศัพท์ที่เรามีนึกถึงทางสภาพสังคมหน่อยนะครับว่า เราถ้าจะถ่ายรูปถ่ายอะไรเนี่ยครับคนมีกล้องตอนนั้นต้องเป็นเศรษฐีจริงๆหรือรักถ่ายภาพจริงๆ
ตัวมันตั้งหลายแสนน่ะ
กล้องใหญ่ครับตัวมันใหญ่
ครับ
เขาเรียกกระดูกหมา
ครับผมตัวใหญ่ครับ
ครับผม
มีแบตเตอรี่ชาร์จ
โทรศัพท์ยุคแรกๆอ่ะตัวเป็นแสน
หิ้ว เออ
อาจารย์ได้ซื้อไหม
สองสามแสน ใครจะซื้ออ่ะ
โทรศัพท์
หลายแสนตอนนั้นไม่ซื้อหรอก
ก็ เรามาซื้อโทรตอนหลักหมื่น
ตอนหลักหมื่นหกเจ็ดหมื่น
หกเจ็ดหมื่น
ไอ้ตัวตัวนี้ก็หลายหมื่นนะเจ็ดหมื่นกว่า
หกเจ็ดหมื่นโทรเข้ากับโทรออกเท่านั้น
ใช่
ถ่ายรูปไม่ได้นะครับคนโลกสวยอย่าถึงคุณนึกถึงสภาพสังคม
แต่ตอนนี้อันนี้อันนี้มันได้ทุกอย่าง
ครับ
อันนี้รุ่นล่าสุด
ครับ อาจารย์ครับ พระหลวงปู่ทิมเนี่ย ไอเนื้อธรรมดาเนี่ยคนก็ว่าแล้วอาจารย์แบบโหมันมีได้ไงฝังตะกรุดทองคำอีกฉาบแผ่แผ่นตะกรุดทองคำแผ่นทองคำด้านหลังอีกมันยังไงกัน
ก็คืออันนี้ ท่านทำให้พิเศษอะ
ไอ้ที่ฝังตะกรุดทองคำเนี่ยเป็นเต็มเป็นดอกเนี่ย
แต่ว่า ใช่ เพราะว่าไอ้ไอ้อย่างเงี้ยท่านไม่ได้ทำ แบบ
แจกทั่วไป
แจกทั่วไปนะ
ครับ
สำหรับคนสำคัญ อย่างพวกนายพลทหารเรือที่เอาลูกน้องไปช่วย
ช่วยสร้างวัด
ช่วยสร้างวัด คนนั้นจะได้ไป
ครับ
แล้วก็ผู้ที่บริจาคเยอะๆจะได้ไป แต่ถ้าผู้ที่บริจาคน้อยๆไม่ได้หรอก
บริจาคน้อยๆได้พระได้พระชาวบ้านปั๊มทั่วไป
<laughs> ครับผม มัน
อาจารย์เคยถามหลวงปู่ไหมว่าหลวงปู่ทำไมฝังตะกรุดเยอะขนาดนี้
ต้องพูดยาก ผมจะบอกให้นะ
ครับ
เรื่องฝังตะกรุดเยอะมากน้อยเนี่ยนะ ต้นเหตุมาจากสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี
ครับ
เพราะว่า สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยนะ
ครับ
เดิมทีอ่ะเขาจะฝังข้างหลังนะ
ครับ
มันจะมี บกจ้อย
ครับ
แล้วก็มี อะไรวะ หลายอย่างอ่ะ
ของสมเด็จโต
ของสมเด็จโตนะ
ยุค มีมีครับยุคสมเด็จโตมีการฝังตะกรุดมาแล้ว
ใช่ แล้วก็ <coughs> ฝังตะกรุดขวางนี่ก็มีนะ
ครับ
ครับมีมีครับมี
แล้วก็อะไรอีกวะ มีฝังหลายอย่างอ่ะ
ครับ
ทีนี้ผมว่า หลวงปู่ทิมอ่ะ
ได้แบบอย่างมา
ได้แบบอย่างมา
ครับ
ก็เลยฝังอุตลุด
ครับ
ทั้งตะกรุดทั้งเอ่อ
พระทั้งทั้งมวลสารครับผม
ทุกอย่าง ใช่ไหม
ทั้งเศษพลอย
เศษพลอยด้วยแล้วก็ เอ่อพลอยใหญ่พลอยเล็ก มัน
ท่านใส่ไป
ท่านก็ใส่ไป
ครับ
เนี่ยเป็นที่ ไม่ใช่ว่าได้ได้ทุกคนนะ มันเป็นที่ คน เขาเรียกอะไรอ่ะ
คนพิเศษ
คนพิเศษ
ผู้มีอุปการะคุณ
ไม่ใช่ ใช่ เท่านั้นถึงจะได้
พระเขาก็เอาใจญาติโยมเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าเขาไม่พูดไง
เขาไม่พูด
เออ เพราะเขา เอ่อจะพูดทำไมมีอ่ะก็เหมือนอย่างกับ เอ่อเขาเรียกอะไร ให้แล้วก็ ไม่ต้องพูดมาก
ครับ ให้แล้วไม่ต้องพูดมาก
อืม ก็เหมือนอย่างท่านให้ ปิดตาบัวผุดผม เงียบนะไม่ต้องพูดอะไร
ครับ
ปิดตาบัวผุด
เงียบเงียบนี่นะครับทำให้คนบอกว่าเก๋ไปเลยหลวงพ่อสอนผิดนะเนี่ย <laughs> คือให้แล้วไม่ต้องบอกใครไม่บอกใคร
อืม
พอไม่บอกใครปุ๊บดันไม่มีซะอย่างนั้นน่ะพวกเขาไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
ก็ รู้แต่ว่าท่านทำแต่ไม่รู้พระอยู่กับใคร
อ๋อ คนน่ะรู้ว่าท่านทำแต่ไม่รู้ว่าพระอยู่กับใครแต่คนมีส่วนใหญ่แต่ก่อนที่จะมี
ใช่ อืม
YouTube Facebook นะครับการที่จะลงหนังสือพระการที่จะลงที่อ่าที่เป็นกระดาษนะครับสื่อที่เป็นกระดาษนะครับ ยากแต่ที่โคตรยากคือลงหนังลงลงลงคลิปเคลื่อนไหวในทีวีเนี่ยนะครับ
ครับผม
คือต้องจ่ายเงินเป็นแสนที่จะจ้างคนมาถ่ายทำ
โอ้โห นาทีละหกหมื่น
เฮ้ยอาจารย์เคยใช้เหรอ
ใช่
อะไรจะเฮ้ย
นาทีละหกหมื่น
เคย ครับ
ช่องเก้านี่แหละแต่ไม่ใช่ถ่ายเรื่องพระนะ
อ่า
ถ่ายเรื่องขายที่ดิน
ขายที่ดิน
อืม
นาทีละหกหมื่น
นาทีละหกหมื่น
เขาคิดค่าโฆษณา
ใช่
ซื้อไปกี่นาที
ครึ่งชั่วโมงได้มั้ง
เฮ้ย
โอ้
จริง
ไม่ใช่น้อยเลยนะ
หมดไปหลายตังค์อ่ะ
ไปขายที่ตรงไหน
<laughs> ขายที่ตรง ซอยร้อยแปด
ซอยร้อยแปด
ครับต้องออกทีวีขายเลยเหรอ
ใช่
มันใหญ่หรือไงหรือพี่มันขายยาก
คือมันอย่างนี้ เรื่องของเรื่องที่ที่แปลงนี้นะ <coughs> บริษัทฮุนไดอ่ะ
ครับ
มันก็มาซื้อ
ครับ
ซื้อเสร็จแล้ว เขาให้ออกทีวี เซ็นสัญญาซื้อขายกัน
<laughs>
เขาบังคับเขาบังคับ
อ๋อในฐานะผู้ขายต้องไปติดต่อทีวีสักช่องหนึ่งว่าคือคือโอกาสที่จะไปเอาซื้อขายที่ดินออกทีวีนี่
คือ
ยาก
เขาบอกว่า เงินมันเงินนอก
ครับ
มันจะต้องแสดงหลักฐานให้เขาดู
ครับ
ว่าเราซื้อจริงขายจริง
ใช่ไหม
ครับ
ก็ต้องถ่ายถ่ายเป็นทีวีให้เขาดู
โอ้ยตอนตอนนั้นตอนตอนถ้าผมเกิด
แล้ว
YouTube เกิดตอนนั้นผมรวยเลย
รวย
เออ
รับรองเพราะว่า ทุกคนงงหมดแหละเพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
ถ่ายที่โรงแรม อะไรวะ
เซ็นสัญญาซื้อขายที่ดิน
ใช่ที่โรงแรมไอ้ตรง ตรงเลยวิภาวดีไปนิดหนึ่งอะโรงแรมอะไรวะ
เซ็นทรัลเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แกนให้แอด ตรงไหนอยู่อยู่อยู่ตรงวิภาวดี
ไม่ใช่แก
โรงแรมดังมากแต่จำไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าปีนั้นปีอะไร
ใช่ไหม ครับ
เออ
แล้วไปแล้วล่ะ
ไปเซ็นสัญญาขายที่ดินต้องออกออกทีวี
ใช่ใช่ ออกทีวี
โดนนาทีละหกแสนหกหมื่น
หกหมื่นนาทีละหกหมื่น
แสดงว่าต้องขายได้สิบหลายสิบล้านนี่หรือเป็นร้อย
ร้อยกว่าร้อยกว่า
ร้อยกว่าล้าน
ขายได้ร้อยกว่าล้าน
ครับ
ร้อยห้าสิบเจ็ดล้าน
หมดยังเราซื้อผ้าหมดยัง
หมดแล้ว <laughs> หลายปีแล้ว
คือตั้งแต่ฮุนไดมอเตอร์เข้ามาใหม่ๆนะครับตอนนั้น
เสร็จแล้ว เราก็ซื้อจากผมเสร็จแล้วเขาก็ทำเป็นโชว์รูมขายรถเลยนะ
ครับ
ขายรถข้างหลังเป็นที่ซ่อมรถ
ครับ
เพราะที่มันเจ็ดไร่กว่า
ครับ
แต่หน้ามันแคบไปหลังมันกว้าง
ครับ นี่นะ
ตอนนั้นพักพวกเพื่อนผมงงหมด
อ่า
อะไรวะขายที่ร้อยกว่าล้าน
ต้องออกทีวีด้วย
ออกทีวี
ครับ
แล้วยัง ไม่ จะพูดยังไงอ่ะ คือ
มีข่าวช่วงเดียวพอดี
ไอ้ ไอ้เรื่องขายที่ตรงนี้นะ มันมีเหตุอีกนะ <laughs> อ่า
ครับ
ไอ้พวกนายหน้ามันจะมาเอาค่านายหน้า ผมก็ถามว่า ค่านายหน้าอะไรของมึง
อ่า
กูไม่ได้สัญญากับมึงเลยว่ากูจะให้ค่านายหน้ามึง
อ่า
ถูกไหม
ครับ
อ่ะ แล้ว มันก็เอาไอ้ไอ้ ที่ผมออกทีวีอ่ะ
อ่า
จะไปฟ้องศาล
อ่า
อัยการก็ถามว่าเออ หลักฐานอย่างอื่นนะถ้ามีแค่นี้ทำอะไรก็ไม่ได้หรอก
เขาเอาคลิปที่อาจารย์เอาเอาเทปที่อาจารย์ออกทีวีขายที่ดิน
ใช่
ว่าเขาไม่เบี้ยวค่าในหน้า
อ่าแต่ที่จริงผมไม่ได้ไม่ได้ให้แค่นานาใครอ่ะ
เออ
มันอยู่ดีมันตัว
ว่าเป็นมันเป็นคนติดต่อมา
เออ อ้าวถ้ามันติดต่อจริงอะนะ
เออ
ผมก็ให้แต่มันไม่ให้อ่ะ
เออ
ผมไม่ใช่คนใจเจียวใจดำหรอกแต่ทีนี้มันไม่ใช่อ่ะ
ครับ อาจารย์พระแบบนี้เนี่ยพอคนเห็นบอกว่าเก๋เก๋เก๋เลยอาจารย์รู้สึกยังไง
ผมจะพูดให้นะ ความรู้สึกของผมไม่มีเลยใครจะบอกเก๊ใครจะอะไรเพราะว่าเรารู้ว่ามันเก๊หรือมันจะจริง
ครับ
เพราะเรารับกับมือมาเอง
ครับ
เราถึงรู้ว่าจริง
ครับ ครับ
ครับ
ถ้ามันเก๊อะเราจะมาออกทำไม
ครับ
ถูกป่ะ
ครับ
เออ กูอยากรู้ว่ามึงบอกกูเก๊อะมึงเคยเห็นหรือเปล่า
ถ้ามีถ้าถ้าอันนี้มีเป็นของเก๊นะครับมันต้องมีของแท้
แล้ว ใช่
ของทุกอย่างในโลกใบนี้นะครับไม่สามารถเก๊โดยตามลำพังได้นะครับว่า
มันจะต้องมีตัวอย่าง มันถึงจะรู้ว่า
เฮ้ย
ใช่หรือไม่ใช่
ถ้าเขาเก๊เขาปีเขาเก๊ปีหนึ่งเจ็ดเพราะหนึ่งเจ็ดขายได้เออ
ใช่ เราก็ไม่ว่าอะไรไง
เออ
แต่เพียงแต่บอกให้ทุกคนรู้ว่าปีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดผมไม่รับประกวดเพราะไม่ได้ ปลุกเสก
ครับ
เท่านั้นเอง
ปลุกไม่ได้ปลุกเสกตอนที่แข็งแรงนะครับแค่ปลุกเสกอาจจะโยงสายสิญจน์บนเตียงหรืออันนี้ผมเกิดไม่ทัน อาจารย์เกิดทันเหรอ ปีหนึ่งเจ็ด
ทำไมไม่ทันล่ะ
ครับ
เวรกรรม โอ้ย อาจารย์ถามอย่างนี้
อาจารย์ไปไปดูพิธีหรือไปไงหรือหรือหรือได้ข่าว่
ไม่ใช จริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าวัดตั้งแต่ปี ศูนย์กว่าแล้ว
อ่า
ใช่ไหมศูนย์หนึ่งศูนย์สองแล้ว
ครับ
แล้วเอ่อไอ้ชินพรมัน มาทำเมื่อปี
ใครใครเรียกอาจารย์อาจารย์ชินพรนะครับนี่เรียกไอ้ชินพรเลยเหรอ
<laughs>
เพราะเพราะเอออ่อนกว่าอาจารย์เหรอ
ผมว่าอ่อนกว่าผมนะ
ครับ
เสร็จแล้วเอ่อ ปรากฏว่า เขาอะปล่อย เขาเรียกอะไรนะ ปล่อยรับจองทั่วประเทศอะ
ครับ
ครับ
หลวงปู่ทิมนะ
เปิดรับจอง
ผมก็ไปจอง หมดไปล้านกว่า
ครับ
เฉพาะจองนะหมดไปล้านกว่าบาท จองทุกอย่างที่ ที่ชินพรทำอ่ะ
ครับ
เสร็จแล้วของกลับมาส่งมาถึงบ้านผม
ครับ
จับดู ไม่ ไม่มีอะไรเลย พลังอะไรก็ไม่มี
ครับ
ผมก็เลยขับรถกลับไปที่วัดถามกรรมการมึงทำพระอย่างนี้กี่ชุดเนี่ย
ครับ
กรรมการบอกเขาไม่รู้เรื่องมันต้องไปถามชินพร
ครับ
อ่ะ แล้วมันปลุกเสกยังไงอ่ะเขาก็บอก เขาไปปลุกเสกกันที่โรงพยาบาล อ้าว <laughs> เสร็จแล้วนะ พระทองคำอ่ะมันบอกมาทำชุดเดียวสิบหกสิบหกองค์ใช่ไหม แต่ปรากฏว่า พระเบอร์เดียวกับผมเนี่ยนะ มีเป็นสิบองค์
อาจารย์จองเบอร์อะไร
ผมจองเบอร์สามกับเบอร์ห้า
ทองคำอะนะ
อ่าสองสององค์
ครับ
เสร็จแล้ว เบอร์สามกับเบอร์ห้านี่มีอย่างละเป็นสิบ
อ่า
คิดดูดิ
ครับ
มันทำมันทำชุดเดียวที่ไหนแล้ว
ครับ
มันทำเป็นสิบ
ทุกวันนี้เบอร์สามเบอร์ห้าขายไปหมดแล้ว
หมดแล้วก็ก็อย่างที่บอกไงมีคนฉลาดกันไปหมดแล้ว
ครับ
รุ่นนั้นน่ะไม่เหลือแล้วเหลือเฉพาะหนึ่งห้า
ครับ
ไล่ลงมา
ครับ
ไอ้ไอ้ของที่ไม่ใช่ไม่ได้ปลูกเสก ไม่ได้ติดบ้านแล้ว ดีใจแทบตาย
อาจารย์ครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าพระหลวงปู่ทิมที่ฝังตะกรุดไว้เยอะแยะบานตะไทยเนี่ย เนื้อเป็นยังไง มีความเก่าไหม หรืออาจารย์สุรพลถูกต้มมา แต่ ไอ้ที่ทำใหม่นะครับ ที่ฝังตะกรุดทองคำทำใหม่ล้อเลียนแบบเนี่ยมี
มีเยอะแยะไป
มีเยอะแยะไปนะครับ แต่ที่เก่าๆแบบนี้ไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะส่องให้เห็นกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ค่อยๆดูกันไปนะครับ อาจารย์ไอ้ที่ด้านหลังนี่เป็น
นี่ด้านหลังเป็นแผ่นทองคำ
แผ่นนี่แผ่นทองคำแผ่นทองคำ
ครับ ที่เป็นแผ่นทองคำนะครับ
ว่า นี่คือด้านหน้า
ครับ
เนี่ยคราบความเก่ามันขึ้นหมดแล้วไอ้คราบไอ้ไอ้ มันเหมือนลา
ลักษณะเหมือนรานะครับ
ครับ เนี่ย เราก็ยังมี เดี๋ยวเที่ยวหน้าหลวงปู่ดู ไอ้ที่ขึ้นยายไหมฟ้า มา
มาส่อง
มาส่อง
อาจารย์ส่องเดี๋ยวแล้วก็ยายไหมฟ้าหายเลย
จะไปหายได้ไงอยู่ในกรอบ
อ๋อ นี่นะครับ นี่เนื้อ อันนี้ปีไหนครับอาจารย์
อันนี้ปีหนึ่ง หนึ่งสอง ประมาณหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสามแล้วเราเนี่ย
ครับ
เนื้อเขียวนี่สวยมากครับ เขียวสดเขียวสวย
นี่อย่างที่เห็นนี่นะครับ เก๊แท้ เก๊อีกกลุ่มหนึ่งเล่นเป็นเก๊อีกกลุ่มหนึ่งเล่นเป็นแท้ เป็นเรื่องธรรมดาของวงการนี้นะครับ ถ้าใครมีพระแบบนี้ส่งเข้าประกวดได้ ในงานประกวดพระวันที่ สิบเจ็ด วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ เชิญชวนชาว เอฟ ซี นะครับ เป็นงานที่มีคุณภาพ มีคุณภาพมาสูงกว่ามาตรฐาน นี่นะครับ ด้านด้านหน้าของพระหลวงปู่ทิมนะครับ เราส่องกันให้เห็นหน้าจะๆกันอย่างนี้เลยนะครับ
สวยไหม
ก็สวยครับเนื้อสวยเนื้อเขียวแล้วก็ทองคำก็เป็นทองคำเก่าครับ
ครับ
อายุหกสิบห้าหกสิบปีขึ้นครับ ยุบย่นไปตามแผ่นทองคำแท้ครับ
ครับ
มีวงแขนมีจักแร้
ครับผม ครับผม
นะครับ
ในทองคำจะเงาครับสวยมีความ เก้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
อาจารย์ครับ พระหลวงปู่ทิมส่วนใหญ่มีพุทธคุณด้านไหนครับ
เอ่อเมตตาค้าขายเหนียว
เมตตาค้าขายและคงกระพัน
คงกระพัน
นี่นะครับ อย่างที่เห็นนี่เป็นหลวงปู่ทิมอะไรครับอาจารย์
แก้วคาดก็เรียกก็หลวงปู่ทิม เอ่อบาง บางท่านเขาก็เรียกก็ อะไรนะ เอ่อคอนโด
อะไรนะ คอนโด
คอนโดมันมัน
ฝังตะกรุดทองคำคอนโด
มีหลายชั้น
มันหลายชั้น
ครับ
มันหลายชั้นอย่างนี้
มีทั้งพิมพ์จ้อย มีทั้งพิมพ์องค์เล็ก องค์เล็กนี่เขาเรียกคอนโด คอนโดเล็กนี่ถ้าเป็นองค์เดียวเนี่ย
คอนโดเล็ก นี่แหละ
ถ้าเป็นองค์องค์เดียวเนี่ยเขาเรียกอะไรครับอาจารย์
ก็พายเล็กเฉยๆ
พายเล็ก ถ้าองค์ใหญ่ก็เป็นหลวงปู่ทิมคอนโด
คอนโด <laughs> จะมีคอนโด
นี่นะครับที่ที่มีบางคนนะครับ มีมาก มีมาก มีหลายชั้นนะครับ
ครับ
นี่นะครับ อันนี้ส่งประกวดได้ไหมครับอาจารย์
อันนี้ได้
ครับ อาจารย์เอาขึ้นกล้องไว้เอาองค์หนึ่งครับ ส่งประกวดได้นะครับ ใครมีพระชุดนี้ อันนี้ฉาบ อันนี้ตะกรุดทองด้านหลังนะครับ
อันนี้เป็นแผ่นทองคำด้านหลัง
ครับ นี่นะครับ เราดูให้เห็นด้านหน้าก่อนสบายสบายก่อนนะครับ อันนี้เนื้อสีฟ้า
ไม่สีฟ้า ของท่านมีมีหลายเนื้อ
ครับ
มี
อาจารย์อาจารย์เอาขึ้นเอาขึ้นภาพไว้เอาขึ้นกล้องไว้ มันจะไม่ได้ว่างเปล่านิดนึงนะครับ
อ่ะ
คือถ่ายคลิปกับอาจารย์สุรพลหรือใครๆนะครับไม่ได้แนะแนะแม้กระทั่งฉากนะครับว่าต้องทำยังไงยังไงนะครับ ครับพระหลวงปู่ทิมมีกี่เนื้อครับอาจารย์
น่าจะหลายเนื้อเอ่อมีเนื้อดอกทอง
ว่านดอกทอง
ว่านดอกทองว่านเถาหลง
ครับ
แล้วก็ว่านสบู่เลือด
ครับ
แล้วก็ว่านเอ่อไผ่ดำ แล้วก็ เอ่อเนื้อ เนื้อคราม สีครามนะสีเหมือนอย่างกับ เขาเรียกครามอ่ะ
ครับ
มันจะเป็นฟ้าก็ไม่ใช่
ครับ
เป็นสีคราม มีทั้งหมดเจ็ดแปดสีมั้ง
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
สบู่เลือดมีไหมหลวงอาจารย์ครับ
สบู่เลือดก็มีไง
สบู่เลือด
ครับ
สบู่เลือด แล้วก็ อะไรกัน อะไรเนื้อไผ่ดำ
ครับ
และสักนาเค
ครับผม
แล้วก็เนื้ออะไร น่าจะสิบเนื้อได้
ครับ
สรุปแล้วนะ
ครับ
สิบเนื้อได้
ครับ ใครมีพระชุดนี้นะครับตั้งแต่ปีหนึ่งห้าไล่ลงไปจนปี สองสองสี่เก้าเก้าแปด
ก็แบบ
ซึ่งเป็นรุ่นแรกๆก็มาส่งประกวดได้
ครับ ได้
แต่ถ้ามีปีหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด
ไม่รับเลย
ไม่ไม่รับเลย
ครับผม
นี่นะครับไม่ได้มีอคตินะครับแต่ไม่มีพุทธคุณ
ไม่ใช่อคติเพราะว่ามันไม่มี พุทธคุณจริงๆถ้ามีทำมันจะไม่รับอ่ะเงินทั้งนั้น
ครับ เออ
ถ้ารับอ่ะ
ครับผม ก็เจอกันวันที่
ครับผม
วันเสาร์ที่วันอาทิตย์ที่สิบเจ็ดมีนาคม
ครับผมครับ
ก็ทางช่องก็จะมาทำคลิป บอกใบ้เอ่อบอกเล่าประวัติศาสตร์แล้วก็จะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆสอดแทรกนะครับ
ครับ
เพราะคนยุคแปดสิบ เกิดก่อนฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ เกิดไอ้คนก่อน สองพันห้าร้อย อาจารย์เกิดปีไหนนะ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบกว่า
สองพันสี่ร้อยแปดสิบป่าก๋วยเตี๋ยวชามละสลึงเหรอ
สองสี่แปด
ไม่ถึงนี่
ทันทันห้าสิบตังค์ห้าสิบตังค์
สลึง ฮะ สลึงหรือห้าสิบตังค์
ห้าสิบตังค์
เฮ้ย สิบตังค์มาก
ไม่ห้าสิบตังค์
ห้าสิบตังค์ นี่นะครับกินก๋วยเตี๋ยวชามละห้าสิบตังค์
ครับผม
ผมอยากไปกินจังเลย
<laughs> มันมีแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
ครับ แล้วแต่ก่อนนู้นก๋วยเตี๋ยวหากินยากอีกด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าไม่มีร้านขายไหนต้องเปิดร้าน เดี๋ยวนี้มีทุกหัวถนน นี่นะครับ ขอบคุณอาจารย์สุรพลสารไม้สักนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ